นี้เดี๋ยวมาโฟกัสเรื่องเอ่อระบบช่วงล่างต่างๆนะครับคันนี้ช่วงล่างบอกได้เลยช่วงล่างป้ายแดงแล้วนะครับทุกอย่างทำให้ทุกอย่างนะครับสักกระเบียยันเรือรบเลยนะช่วงล่างนะเดี๋ยวไอ้ระบบเครื่องยนต์เดี๋ยว ผมเคยทำไว้คลิปนึงแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกันเอาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเอ่อระบบช่วงล่างด้านหลังบูชสิบสี่ตัวนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับให้ลูกค้านี่นะครับบูชสิบสี่ตัวนะครับที่ผมไปตั้งศูนย์แล้วตั้งไม่ได้นะครับตั้งศูนย์แล้วตั้งไม่ได้บูชมันขาดนะครับบูชมันขาดนะครับแล้วก็มีพวก ผ้าเบรกต่างๆนะครับพวกชุดซ่อมต่างๆผมก็ล้างทำความสะอาดให้นะพวกลูกสูบต่างๆนะครับบูชสิบสี่ตัวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็มาดูคานอันนี้ปีกเล็กนะปีกเล็กผมเปลี่ยนให้ทั้งตัวเพราะเขาโมมาใส่บูชตัวใหญ่มาบูชเดิมอีคาใส่ไม่ได้นะครับก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งตัวนะครับสายเบรกอ่อนนะครับเดี๋ยวไปดูที่รถกันว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับประกอบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูที่รถที่ตอนประกอบดีกว่านะครับผม ดูที่รถตอนประกอบนะครับไล่เลยนะครับจะมีลูกปืนล้อนี่ลูกปืนล้อของใหม่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็จะมีผ้าเบรกนะครับสายเบรกอ่อนนะครับสายเบรกอ่อนนี่ของใหม่นะสายเบรกซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ล้างลูกสูบให้ใหม่ล้างลูกสูบนะชุดซ่อมไม่ได้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนให้แต่ล้างลูกสูบทำความสะอาดเบรกมีสิทธิ์ติดมีสิทธิ์ที่จะเบรกของมันเองเพราะลูกสูบมันสกปรกหรือฝืดนะครับบูชสิบสี่ตัวดูกันเอานี่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดน็อตที่ลองมานะครับลองมาจนหนาเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะน็อตตัวเนี้ยเพื่อไม่ให้ล้อมันหุบเข้านะครับเขาให้มันแบะออกเพื่อไม่ให้กินยางด้วยนะครับนี่ของใหม่นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนทั้งปีกนะครับเปลี่ยนทั้งปีกนี่นะของใหม่โช้คดูนะครับโช้คอัดน้ำมันมาให้ใหม่นะครับโช้คอัดน้ำมันให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนโช้คให้ใหม่เพราะแกนโช้คมันเป็นรอยแล้วก็สนิมนะครับเอ่อร้านโช้คเขาบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนแกนเดี๋ยวมันก็จะรั่วอีกนะครับเพราะว่ามันมีซีลตรงนี้นะครับซีลเวลาถูไปถูมาเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับบวกอัดน้ำมันคู่ยางกระแทกคู่นะครับผม ก็เปลี่ยนแกนโช้คให้คู่เอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พ่นสีให้นี่อันนี้ผมพ่นสีให้นะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างใต้กัน คานใหญ่ดูหน้าผมไว้นะครับนี่ใต้คานใหญ่นี่ครับ คานใหญ่ นี่คานใหญ่นี่ของใหม่นะครับเห็นไหม ของใหม่นะครับลูกหมากตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังแน่นอยู่ของมาเอ่อของมือของที่ติดกับรถอยู่นะครับแล้วก็ยางกันโคลงผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ นี่ บูชตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ของใหม่หมดเลยนะครับนี่ ก็ของใหม่นะครับนี่ของใหม่นะ เนี่ยของใหม่หมดทั้งลำนะครับผม มาหันดูฝั่งนี้ดีกว่าครับเพราะมันย้อนแสงแสงนะครับนี่ของใหม่นะบูชของใหม่ นะครับนี่ปีกนกของใหม่ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ทั้งตัวนะครับที่เขาเชื่อมมาที่เขา เอ่อใส่บูชตัวใหญ่มาก็เปลี่ยนให้ทั้งตัวดีกว่านะครับจะได้จบอนาคตข้างหน้าเวลาลูกค้าไป service ที่อื่นจะได้ เป๊ะๆนะครับเวลาหาบูชใส่นะครับนี่บูชของใหม่นะครับ สายเบรกอ่อนของใหม่นะครับ อันนี้ยางปลายยางกันโคลงของเดิมอยู่นะครับยางกันโคลงของใหม่ทางซ้ายทางขวานะครับดูกันชัดๆนะครับ เออแล้วก็จะมีหูโช้คนี่ที่ผมตัดน็อตทิ้งนะครับผมหามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยที่ตัดน็อตทิ้งที่เอาน็อตไม่ออกนะครับผมแล้วก็มานั่งตัดน็อตเป็นชั่วโมงนี่บูชของใหม่นะนี่บูชของใหม่ นะครับใหม่ทุกตัวแล้วก็ผมก็ทาจาระบีให้ด้วยนะครับเวลา มันจะได้ไม่ต้องติดนะครับส่วนใหญ่จะเจอน็อตติดนะครับนี่ของใหม่นะ น็อตตั้งศูนย์ยังไม่ได้ตัดนะครับบางคันก็ต้องตัดทิ้งถ้ามันไม่เอาไม่ออกนะครับผมนี่ของใหม่ นะครับผ้าเบรกของใหม่นะครับสายเบรกของใหม่นะครับผม ฝั่งนี้นะครับลูกปืนล้อก็ของใหม่นะครับ นี่ดูกันเอานะครับของใหม่นะครับน็อตที่รองผมเอาออกหมดแล้วแล้วก็หาน็อตมาใส่ให้ด้วยนะครับน็อตฝั่งนี้นะครับนี่ของใหม่นะครับอันนี้ฝั่งขวาแล้วเมื่อกี้ฝั่งซ้ายนะครับผม นี่ อัดน้ำมันให้ใหม่ยางกระแทกนะครับคันนี้ใช้จบจบลืมลืมนะครับแล้วก็ล้างลูกสูบให้นะครับล้างลูกสูบให้ ส่วนใหญ่นะครับรถหลายปีนะครับสามปีสี่ปีห้าปีนะครับลูกสูบต้องออกมาล้างบ้างนะครับเวลาบีบลูกสูบเข้าไปนะครับหรือลูกสูบมันสกปรกนะครับ เวลา มันถอยออกมาแล้วถ้าขอบตรงนั้นนะที่มันเป็นสนิมนะครับเวลาเรายัดเข้าไปเวลาบีบเข้าเวลาเราย้ำเบรกปุ๊บอะมันจะฝืดนะครับแล้วทำให้เบรกติดดูนะครับลูกปืนล้อของผมก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับอาจจะแพงนิดๆอาจจะพันพันหน่อยๆไม่ไม่ได้แพงเวอร์นะครับผมไม่ได้คิดลูกค้าเวอร์ขนาดนั้นนะครับ นี่ของเก่านะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าให้ใหม่นะครับอันนี้ใช้จบๆเลยลืมๆแน่นอนนะครับ ลูกปืนล้อนะครับผมชุดอย่างเอ่อบูชต่างๆนะครับ
คันนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ เอารถมาตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ บูชสิบสี่ตัวเปลี่ยนให้ทุกตัวนะครับ ศูนย์เขาถึงจะตั้งได้แล้วตั้งทีเดียวแล้วคือจบนะครับ บูชไม่ขาดนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่ผมรื้อกันนะครับ
ดูช่วงล่างสี่ จี หกสาม หรือใน Body e car นะครับ มาดูที่ผมเคยเกริ่นๆไว้ใน หน้า Facebook ที่บอกว่าตั้งศูนย์ไม่ได้ นะครับก็มาดูอันไหนที่บอกว่าตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ นี่บูทแม่งขาด ไม่รู้จะขาดยังไงแล้วครับ เนี่ยถ้ามันหลุดออกมาได้มันก็น่าจะหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่เอาง่ายๆนี่ทะลุออกมาแล้วนะครับเนี่ย นะครับ บูทขาดนะครับไม่เหลือนะครับสี่ตัวเนี่ยนี่ ระเบิดออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขาดนะเนี่ย อันนี้ก็ขาดนะครับผมอันนี้คล้ายๆเหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย เปลี่ยนมาคล้ายๆเปลี่ยนมามาแต่อาจจะนานแล้วนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ไม่ได้หรือกินยางนี่เขาใช้วิธีนี้นะครับลองมาสนาเลยนะครับผมนี่น็อตผมเอามาให้ดูกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับลองทั้งซ้ายทั้งขวาทำไมรถถึงไม่กินยางนะครับทำไมเอ่อ เวลาปล่อยมือนะครับ อาจจะแถไปทางขวานิดๆนะครับ อาจจะแถไปทางซ้ายนิดๆนะครับ ก็คือพวกบูชเนี่ย นะครับ ที่มันขาดนะครับ ตัวนี้ก็ขาดนะบูชเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยก็ขาดเนี่ย ตัวนี้ก็ขาดนะ เนี่ย แตกเนี่ยรอยแตกนี่ก็คือรอยยางมันฉีก แล้วเวลามันมันโยกเนี่ย มันก็จะทำให้ เอาง่ายๆ เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนทิ้งให้ใหม่หมด เอาง่ายๆ นับหนึ่งกับผมใหม่หมดเลยนะครับผม ก็อันเนี้ยคือปัญหาละน็อตโช้คเอาไม่ออกนะครับ ผมลองตอกดูแล้วนะครับ ตอกจนบี้เลยนะครับ ใช้ลูกบล็อก ลองตรงนี้แล้วก็คว่ำแล้วก็ตอกลองตอกดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวตัดน็อตทิ้งไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดน็อตทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนบูชโช้คใหม่นะครับ เดี๋ยวไปหาเทียบเอานะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนี่ก็หมดนะครับ นี่ที่ผมเคยแจ้งลูกค้าว่าผ้าเบรกหมดแล้วนะ แล้วก็ชุดซ่อมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับชุดซ่อมเดี๋ยวผมแกะออกมาดูก่อน ผมว่าชุดซ่อมนี่ก็ หรือสนิมหรือตรงลูกสูบเนี่ย มันน่าจะกินนะ ไม่เหลือหรอกนี่ดู นี่ เดี๋ยวถอดออกมาล้างลูกสูบอีกนะครับ ถอดออกมาล้างลูกสูบไอ้สลักขาเบรกขาเบิกอะไรเดี๋ยว ดูแลให้นะครับ เออลูกปืนล้อผมไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เท่าที่ไปลองขับนะครับ เดี๋ยวมาดูยางนี่บูทก้อนใหญ่นี่ นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ บูทก้อนใหญ่ นี่ ก้อนใหญ่ก็ฉีกแล้วเนี่ยนี่ เห็นไหม นี่ยางนี่ ฉีกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ฉีก นะครับ แตกหมดแล้วนี่ เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันยังไม่มีแรงกดเยอะนะ แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะฉีกเยอะนะครับ ฝั่งนี้จะฉีกเยอะนะครับนี่ นะครับ จะมองเห็นชัดกว่านะครับเนี่ยฉีกแล้วนะเห็นไหมเห็นนิดเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ก็เริ่มไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยอีกไม่นานนะครับ ถ้าผมไม่เปลี่ยน หรือเปลี่ยนเฉพาะสี่ตัวตรงนู้น แล้วตรงเนี้ยอีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ขาด มาด้วยกันนะครับผม แล้วก็สายเบรกออน ที่ผมบอกลูกค้าว่า มันมีรอยฉีก มันมีรอยถลอก เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับผ้าเบรกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่คู่นะครับ เดี๋ยวไอ้ลูกสูบเนี่ยเดี๋ยวผมล้างมาทำความสะอาดนะครับ ลูกสูบเบรกยังไงก็ต้องล้างอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากดลูกสูบไม่เข้าแน่นอน ถ้ากดเข้า เวลาเบรกอาจจะติดแน่นอนนะครับ ไม่เหลือนะครับ เคยเจอมาหลายคัน เดี๋ยวทำทีเดียวจบทีเดียวไปเลย นะครับ เดี๋ยวน็อต ตรงนู้นเดี๋ยวได้ตัดทิ้ง นะครับ เดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวเปลี่ยนบูทน็อตบูทบูทโช้คใหม่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาโช้คลูกค้าไปอัดน้ำมันด้วยไหนๆก็ลื้อมาละ นะครับ ผมนี่ดูกันเอานะครับเหมือนน้ำมันมันเยิ้มๆด้วย นะครับ ดูยางกันกระแทกหรือยางกันฝุ่นต่างๆนะครับ ละลายหมดแล้วเนี่ย นะครับ นี่บูชสิบสี่ ตัว ถ้าเราลื้อออกมาแบบนี้ไม่เหลืออะไรแล้วหมดแล้วนะครับ เนี่ยหมดแล้ว นะครับ แล้วก็จะเหลือยางกันโคลงเนี่ยยางกันโคลง ลูกหมากปลายกันโคลงก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม นี่คือบูชสิบสี่ ตัวนะครับ นอกเหนือนั้นอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ก็อาจจะมี พวกผ้าเบรกนะครับ สายเบรกออนนะครับ ลูกปืนล้ออะไรต่างๆ ถ้าลูกค้าที่อยากต้องการจบ แบบนี้นะครับ ก็ทำแบบ step แบบนี้จบแน่นอน เกียร์งบไว้สักหมื่นนึงนะครับ ข้างหลังกำลังดี พร้อมค่าแรง พร้อมอัดบูชพร้อมหาเหวอะไรเยอะแยะมากมาย พร้อมไล่น้ำมันบงน้ำมันเบรกอะไรเงี้ย กำลังดีนะครับผม ถ้าใครอยากมาให้ผมดูแลได้เลยนะครับ step แบบนี้จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปลองแหวนนะครับ แหวนเนี่ยผมจะถอดทิ้งเลยนะครับ ผมแค่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แหวนบูชเนี่ยผมจะไม่ใส่เลยนะครับ ผมจะถอดทิ้งนะครับไม่อันนี้ผมให้มาดูเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยแหวนเนี่ยอันเนี้ยน็อตก็เปลี่ยนให้ใหม่น็อตยาวเกินนะครับ แทงตัวถังรถแน่นอนเนี่ยน็อตเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดออกบูชทุกตัว ผมจะเปลี่ยนให้หมดหมดเลย นะครับบูชทุกตัวเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยบูชเก่าที่เคย เปลี่ยนมา มันยังไม่ขาดไม่นู่นนี่นั่น เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่ทำเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันอีกรอบนะครับบูชสิบสี่ ตัว อันนี้ก็ไม่เอา นะครับน็อตพวกนี้เดี๋ยวโยนทิ้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ นะครับผมคันนี้ดีนะน็อตตั้งศูนย์ไม่ได้ติด แล้วก็ไม่ได้ตัดแต่มาตัดน็อตโช้คแทน นะครับน็อตโช้ค น็อตโช้คก็คือน็อตตัวนี้นะครับตอกไม่ออกนะครับลองตอกดูแล้วสนิมมันกินนะครับผม โอเคแล้วก็ผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ชุดซ่อม เดี๋ยวดูแลให้ครับ